บ้านโครงการใหม่ล่าสุดจากศุภาลัย ใจกลางเมือง ใกล้โรบินสันฉลองเพียง สิบ นาที รายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย พร้อมส่วนกลางครบครัน ทั้งฟิตเนส และสระว่ายน้ำ ที่นี่คือศุภาลัยเบลล่าวิชิตภูเก็ต จุดเด่นของที่นี่คือ location ค่ะ บอกเลยว่าจะเดินทางไปไหนก็ใกล้จริงๆ จะช้อปปิ้งที่โรบินสันหรือไทยวัสดุก็ขับรถเพียง สิบ นาที ใกล้ๆ ยังมีภูเก็ตโกเซอรี่ ห่างจากโครงการเพียง เจ็ดร้อย เมตร ไปโรงเรียนดาวรุ่งหรือเบอร์ด้า ใช้เวลาแค่ สิบห้า นาที เข้าเมืองภูเก็ต หรือไปเซ็นทรัลก็ใช้เวลาแป๊บเดียว ตัวโครงการตั้งอยู่ในซอยสุขนิรันดร์ เข้าซอยเพียง สี่ร้อยห้าสิบ เมตร นอกจากนี้ยังใกล้กับร้านอาหาร คาเฟ่ แหล่งของกินหลายร้านมาก เช่น ป่าหลายซีฟู้ด อาหารทะเลร้านดังของเมืองภูเก็ต Remedy Cafe คาเฟ่ลับๆในวันพักผ่อน เปรมปรีดา ร้านหมูกระทะเปิดใหม่ ตลาดนัดวัดเทพ แหล่งของกินชื่อดังของย่านนี้ สั่ง Delivery ก็มีร้านให้เลือกเยอะแยะมากมาย ส่วนกลางของที่นี่ก็มีครบครัน ทั้งสระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวน และสนามเด็กเล่น ระบบความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กล้อง ซี ซี ที วี และเข้าออกระบบบลูทูธ โครงการนี้ยังมาพร้อมกับฟังก์ชันใหม่ คือ solar roof บนหลังคาบ้าน รวมถึงระบบ อี วี Charger อีกด้วย บ้านของศุภาลัยเบลล่าวิชิต ทุกหลังเป็นระบบ automation ที่ลูกบ้านสามารถมอนิเตอร์บ้านของตัวเอง ผ่านสมาร์ทโฟน สั่งเปิดปิดไฟได้ โครงการศุภาลัยเบลล่าวิชิตภูเก็ต มีบ้านทั้งหมด เจ็ด แบบ ทั้งทาวน์โฮม บ้านแฝด และบ้านเดี่ยว ขนาดพื้นที่ใช้สอยเริ่ม หนึ่งร้อยสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ตารางเมตร มีให้เลือกตั้งแต่ สาม ห้องนอน ถึง สี่ ห้องนอน เดี๋ยวไปชมในตัวบ้านกันค่ะ แบบแรกคือบ้านสุภสร ทาวน์โฮม สอง ชั้น ขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น จอดรถได้ สอง คัน ตัวบ้านมีการแบ่งพื้นที่ได้อย่างลงตัว ทำให้บ้านดูน่าอยู่และไม่คับแคบ พร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์ทุกส่วน ชั้นล่างจะเป็นห้องนั่งเล่น เชื่อมต่อกับส่วนทำอาหาร และพื้นที่หลังบ้าน ซึ่งสามารถจัดเป็นสวนเล็กๆได้ จะทำครัวเพิ่มเติมก็ได้ ชั้นบนมี สาม ห้องนอน Master Bedroom มีห้องน้ำในตัว มีประตูกระจกบานเลื่อนที่ระเบียง ทำให้ห้องสว่าง ปลอดโปร่ง ห้องนอน สอง และ สาม ใช้ห้องน้ำบริเวณประตูหน้าห้อง ค่อนข้างสะดวกสบาย ต่อไปไปชมบ้านสุภกวี เป็นแบบบ้านใหม่ที่เปิดตัวในโครงการศุภาลัยเบลล่าวิชิต เป็นที่แรกในจังหวัดภูเก็ต หลังนี้เป็นบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวแบบใหม่ ที่มีดีไซน์น่าสนใจ มีฟังก์ชันการใช้งานครบครัน จุดเด่นของแบบบ้านนี้คือพื้นที่ใช้สอยใหญ่พอๆกับบ้านเดี่ยว ฟังก์ชันการใช้งานคือ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องนั่งเล่น สอง ที่จอดรถ ชั้นล่างมีโซนนั่งเล่น รวมถึงโซนรับประทานอาหารที่มีหน้าต่างขนาดใหญ่ทำให้บ้านดูปลอดโปร่งโล่งสบาย มีประตูกระจกกั้นระหว่างห้องครัวกับตัวบ้านเพื่อป้องกันกลิ่น ใช้งานสะดวกตอบโจทย์คนชอบทำอาหาร และมีประตูเปิดออกไปยังโซนหลังบ้าน ซึ่งสามารถจัดเป็นสวนไว้พักผ่อนได้ และมีห้องน้ำที่ชั้นหนึ่งของบ้าน เพื่อความสะดวกในการใช้งานของสมาชิก ไฮไลท์ของบ้านแฝดแบบศุภกวี คือจะมีระเบียงด้วยกันสองที่ ทั้งในห้อง Master Bedroom ที่สามารถเปิดประตูออกไปสู่อากาศได้ ในห้องนอนที่สองก็ยังมีระเบียงที่สามารถจัดเป็นพื้นที่พักผ่อนนั่งชมวิว หรือจัดสวนเล็กๆตรงนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ ส่วนห้องนอนที่สามมีขนาดไม่เล็กเลย สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ที่จำเป็นต่อการใช้งานได้ครบ ทั้งสองห้องนี้จะมีห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันบริเวณด้านนอก บ้านโครงการใหม่ในทำเลพิเศษพิเศษแบบนี้ ทั้งใกล้โรบินสัน ใกล้ตัวเมือง แหล่งของกินของใช้ เพื่อนๆคนไหนสนใจ รีบมาจองกันเลยนะคะ กำลังได้รับความนิยมมากๆเลย สามารถ walk in มาที่โครงการ หรือโทรมานัดคิวได้ก่อน โครงการเปิดทำการทุกวัน ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ทุกวัน จะแอดไลน์โครงการจาก คิว อาร์ Code นี้ก็ได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ